อืม
ฝากบอกลูกค้าถ้ามาทานถ้าไม่ตรงปก ที่ที่ทำวันนี้นะ
ครับ
ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
อ่าเชียงใหม่รู้ป่ะ อ่า นี่
อ่า
ไม่ต้องบินไปเชียงใหม่แล้ว
อ่า
มากินที่สี่แยกตะบอก
โอเค
นี่
อันนี้เป็นอกเมื่อกี้เป็นน่องอ่า
อ่านี่เป็นอกไก่
ครับ
นี่ โอ้โหชับยกล้อยกล้อแล้วก็ใส่หมี่กรอบ อืม แล้วก็มีผักชีด้วย
ผักชีแต่หน้าหน่อยนึง
อืม อืม
ครับข้างในเลย
Suruh dengar
ครับบัว
Wah.
อืม บัวหมู
Suruh lembu.
อืม
Oh.
อืม ข้าวซอย บางข้าวซอยสูตรดั้งเดิมเชียงใหม่ แต่บางนี่เยอะก็เชียงใหม่ Dulu hidup kau dah dua ข้าวซอยdiเชียงใหม่ตอนนี้ Ada ngah พิเศษ ada ngah ada lah lah พิเศษไก่พิเศษเนื้อแต่นี่นี่บางข้าวซอยเชียง
อันนี้ไก่ก๋วยเตี๋ยวใช้เวลาต้มไม่นานนะ
ไม่นาน
ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง
ครับอันนี้ไก่ก๋วยเตี๋ยวมีเครื่องในมีอะไรด้วยนะครับนี่ช่ำๆนะครับ นี่
ยกล้อ
อันนี้คือข้าวซอยยกล้อนะครับนี่ดูชามซะก่อน ดูชามซะก่อนนี่นี่นี่เทียบเทียบกันเห็นเห็นนะมันกะละมังหรือชามครับเนี่ยบางบอกว่าขาย ไม่กลัวเจ๊งนะครับ <laughs> ไม่กลัวขาดทุนดูปริมาณซะก่อนนะฮะ นี่นี่ เส้นนี้มีกี่อย่างบ้าง
เส้นนี้ตอนนี้ใช้เส้นแบนอย่างเดียวเส้นแบน
แบน เส้นแบน
เส้นแบนสั่งจากเชียงใหม่เลย
ครับ อ๋อ ส่งมาจากเชียงใหม่เลย
ครับสั่งสั่งจาก
อ๋อแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นหยกทั่วไปสำหรับก๋วยเตี๋ยว
เส้นหยกสั่งสั่งทั่วไปฮะ
อ๋อนี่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 
ทั่วไป
นี่เส้นเหลืองนะฮะเป็นเส้นข้าวซอยจากเชียงใหม่เลยนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวก็อีกตอนนี้ อุกะโยนี่อุกะวางที่เชียงใหม่แล้วหลุดดอกนี่ บังมาอยู่ยะลากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วครับอ๋อ
ปีนี้ปีที่เจ็ด
อ๋อเจ็ดปีแล้ว เดี๋ยวถ้าดอกบางยองitu dua sini ni ya. อ่านี่ก็คือเครื่องในเครื่องในไก่
ครับเครื่องในไก่
ครับ มันข้าวซอยนี่มีกี่เมนูฮะ
ข้าวซอยมีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยลูกชิ้นแล้วก็ข้าวซอยยกล้อ
ยกล้อ
ครับ
ใครที่ไม่กินเนื้อก็กินข้าวซอยไก่ได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ใครที่ไม่กินไม่กินไก่ก็กินเนื้อ ใครจะกินลูกชิ้นก็ได้ หรือว่าจะกินแบบยกล้อคือใส่ทั้งหมดใช่ไหมบัง
ใช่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 
อ่ายกล้อนี่คือใส่ทั้งหมด นี่คือเนื้อเปื่อย ครับ นี่ดูเนื้อก่อนนะครับ นี่ นี่ <laughs> นี่นะครับ นี่โอ้โห เฮ้ย tengok daging dulu dia akak ni ni dia jual ni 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 ni. Ni, boleh kita makan min tu daging tiga empat kering ya. Ni lah kan? Tengok ni bang yubuh ni. Oh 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 oh. Oh oh. Hmm.
ฝากบอกลูกค้าถ้ามาทานถ้าไม่ตรงปก ที่ที่ทำอันนี้นะ
ครับ
ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
อ่า
ถ้าไม่ตรงปก
ไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับ
นะครับไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับ
นี่ นี่นะครับ นี่
แล้ววัวที่เราใช้เนี่ยเป็นวัวไทยนะครับ
วัวไทย
ครับวัวของประเทศไทยเลย
ครับ ไม่ใช่วัวนอก
ไม่ใช่วัวสองร้อยสองร้อยห้าสิบนะครับกิโลนึง
อืม อืม นี่นี่ไก่นะครับ ไก่นะครับ ไก่เข้าไป นี่บัวเยียโซแดง นี่ เอาตัวลูกชิง ลูกชิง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  ว้าว ว้าว โอเคได้บ้างได้ นี่ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ นี่ Aku lah warung.
Beseng, tah.
ใส่
Okey, jalan panggil tah.
อ๋อ นี่panggil ยกล้อ
<laughs> Besar aku.
Harun. เฮ้
Ha.
นี่ Cek lima lu. Ni bisa lima ni.
Ah, selima, perah selima masuk.
Up deh.
Ha?
Lepas tu, Harun.
Ha. Apa pula tu?
Ya, itu ni kau ni, หอมแดง
Bawang merah.
Lepas tu ni, ผักดอง Ni, ผักกาดดอง
Ah, lobak lobak jeruk itu lah.
deh.
Lobak jeruk.
ผักดองบัวสุกอืม
Eh.
Oh ni. Lepas tu makan dengan kau ni Harun. แคบ บัวแคบ
Apa panggil tu?
บัว
Hek buah. Kulit lembu dah.
Kulit lembu.
Oh.
Pegang kepuk tu.
Ha.
Deh.
Kena apa?
Ha ha ni ha ni. Ni. Tu makan dengan ข้าวซอย
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Hmm. Sedap Harun.
Kenapa ya?
Daging je ni. Hmm. Hmm.
Ah. Tadi tu.
ลูกชิ้นลูกชิ้น
Cin. Wah.
เออ Hayya.
Boh.
Hayya nak boleh, nak nong pun boleh.
Ha.
Nak ok pun boleh. Kau pilih nak kau boleh kau.
Boleh hoyak dia. Hoyak dia boleh dah.
Dia winong.
ของมันก็คือรสชาติดั้งเดิมของของของเชียงใหม่นะครับ
แถวเชียงใหม่
ครับผม
ถ้าแวะผ่านมาตือเบาะนะครับอย่าลืมนะครับร้านบังข้าวซอยเชียงใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
เปิดกี่โมงครับ
เปิด บ่ายสองโมงถึงห้าทุ่มฮะ
ปิดวันไหนฮะ
ปิดวันเสาร์ครับ
ปิดวันเสาร์วันเดียว
ปิดวันเสาร์วันเดียวนะครับ
โอเคนะครับก็
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผม